สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณ รัฐาพล รหัสนักศึกษา 068 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณีรัตน์ คุ้มใจ รหัสนักศึกษา 077 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิลปภา บุริจักร รหัสนักศึกษา 078 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายภาคภูมิ อิ่มเอี่ยม รหัสนักศึกษา 085 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑาพร ผิวดำ รหัสนักศึกษา 061
วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอน้ำผสมวิตามิน โดยชื่อแบรนด์เลวิน่าค่ะ
คุณสมบัติของสตรอเบอรี่นะคะ วิตามินซีสูง ต้านอนุมูลอิสระ มีกรดแอลลาจิก กรดผลไม้ธรรมชาติไฟเบอร์สูง
สโลแกนของแบรนด์เรานะคะ สดใสทุกวันด้วยน้ำวิตามินสีชมพู เติมพลังให้ร่างกายและผิวพรรณด้วยน้ำวิตามินตระกูลเบอร์รี่นะคะ ช่วยบำรุงผิว เล็บ และผมให้แข็งแรงค่ะ สดชื่นทุกครั้งที่ดื่ม เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะ
ความหมายของลีวีน่ามาจากฟื้นฟู มีชีวิตชีวา ลงท้ายด้วยน่า เพื่อให้ฟังดูอ่อนโยนและเป็นมิตร
คุณสมบัติของบลูเบอร์รี่นะครับ วิตามินซีสูง ต้านอนุมูลอิสระ วิตามินบีรวม วิตามินเอ ธาตุเหล็ก และสังกะสีครับ
สมบัติของแบล็คเบอร์รี่นะคะ มีไบโอติกที่ต่อต้านอนุมูลอิสระ มีแร่ธาตุเหล็ก และวิตามินเอ
ลักษณะบรรจุภัณฑ์นะคะ มีขนาดเดียวให้เลือกมาตรฐานก็คือขนาด 450 ml รสชาติหวานๆ อมเปรี้ยว อร่อยดื่มง่าย พร้อมกับกลิ่นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ
ลักษณะของฝาขวดน้ำนะคะ ออกแบบให้เป็นพลาสติกกลมทึบเปิดง่าย เมื่อเปิดฝาน้ำออกนะคะ น้ำของเรานะคะจะไม่ออกจากขวดหรือล้นหาย นี่คือด้านนอก และนี่คือด้านในค่ะ
ส่วนประกอบของน้ำประกอบไปด้วยวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C และวิตามิน E ค่ะ
โดยเราจะเอา 4 แบรนด์นี้มาเปรียบเทียบนะคะ 1 นะคะ วิตอเดย์ค่ะ 2 ยันฮี 3 เซเป้ 4 แอมเวย์พลัสค่ะ แต่ละยี่ห้อมีราคาเท่าไหร่คะ
วิตอาเรนะคะ ราคา 17 บาท ปริมาณ 330 ml ยันฮีราคา 17 บาท ปริมาณ 460 ml เซเป้ราคา 30 บาท ปริมาณ 200 ml แอมเวย์พลัสราคา 30 บาท ปริมาณ 500 ml ค่ะ
จากการเปรียบเทียบราคาของน้ำจากท้องตลาดลีวีน่าทำไมถึงต้อง 19 บาท เพราะว่าจะได้ไม่เกินคู่แข่ง เป็นเลขมงคลตามจิตวิทยา ทำให้ดึงดูดและคุ้มค่า
สินค้านะคะ ออกแบบให้มีความชัดเจน อ่านง่าย สื่อความหมายชัดเจน บอกได้ว่าสินค้านี้คืออะไร เช่น ชื่อผู้ผลิต อย. วันผลิตและวันหมดอายุค่ะ คู่แข่งทางตรงของน้ำผสมวิตามินซี เป็นน้ำวิตามินซีเหมือนกัน แต่แตกต่างกันที่รสชาติและกลิ่น
คู่แข่งทางอ้อมนะครับ คู่แข่งทางอ้อมของน้ำผสมวิตามิน อย่างเช่นน้ำผลไม้บรรจุขวด น้ำผลไม้จะทำให้ความสดชื่น แต่วิตามินของเราจะทำให้ความดับกระหายน้ำ แต่เพิ่มวิตามินและคอลลาเจนเข้าไปครับ
ช่องทางจัดจำหน่ายออฟไลน์ของเรานะคะ จะมีบิ๊กซี โลตัส เเว่นหรือตู้กดค่ะ เหมือนเต่าบิน ส่วนช่องทางออนไลน์นะคะ จะมีเฟซ Lazada Shopee และ TikTok ค่ะ
ลีมิน่าเลือกการใช้โฆษณาผ่านสื่อโทรทัศน์ และแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น TikTok Instagram และ Facebook อีกทั้งยังโฆษณาผ่านสื่อกลางแจ้ง เช่น ป้ายโฆษณาตามจุดต่างๆ
การโฆษณาผ่านพรีเซนเตอร์ เราได้เลือกคุณขนมให้เป็นพรีเซนเตอร์กับแบรนด์สินค้าของเรา ด้านไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ที่ใส่ใจรักสุขภาพ
ทางออฟไลน์นะคะ เมื่อซื้อสินค้าผ่านทาง Big C Tesco Lotus Tops ทุกสาขา สแกน QR Code ข้างขวดเพื่อลุ้นรับรางวัล คือกระเป๋าผ้ารับได้ที่ Big C Tesco Lotus Tops ทุกสาขาค่ะ ทางออนไลน์นะคะ ซื้อ 1 แพ็คส่งฟรีซื้อ 3 แพ็คขึ้นไปแถมถุงผ้าค่ะ
หนึ่ง เอาไปเอาไปเอาไปไม่ใช่มันบอกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑาภรณ์ผิวดำ รหัสนักศึกษา 061
ดิฉัน
ตลอดเลยอ่ะ